ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ต้องสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน ให้เลือดลมในตัวเดินได้สะดวกจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยนะจ๊ะ เราปรับ ทั้งร่างกายและจิตใจเนี่ย เพื่อเตรียมความพร้อม ที่จะรวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน หยุดนิ่งๆนุ่มๆเราก็ต้องปรับทุกอย่าง ให้เรามีความรู้สึกว่าเราผ่อนคลายจริงๆสบายจริงๆ ใจของเราเกลี้ยงจริงๆ ใจไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนี่ยวไม่รั้งเรื่องอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียนเรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้เราปลดเราปล่อยเราวางจริงๆใจเกลี้ยงจริงๆแล้วก็ทำใจให้ใสๆให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ให้ใสๆให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ให้ผ่อนคลาย ต้องผ่อนคลายนะจ๊ะ เนี่ยปรับตรงนี้ ให้รู้สึกว่าเราสบายจริงๆเกลี้ยงจริงๆแล้วเราก็ค่อยๆวางใจของเราเบาๆแตะไปตรงกลาง กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมานะจ๊ะ ประมาณว่าบริเวณกลางท้อง ในตำแหน่งที่เรามั่นใจว่าตรงนี้แหละ คือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ค่อยๆวางใจเบาๆ ถ้าเราหลับตาเป็นนะจ๊ะ คือไม่บีบไม่เน้น เปลือกตานะ เบาๆนะจ๊ะ เปลือกตานิดๆหลับตาพริมๆใจจะรวมลงไปได้ง่าย เพราะมันสบายตั้งแต่ข้างบนลงไปด้านล่าง ใจมันจะไปแตะเบาๆเหมือนขนนกที่ล่องลอยในอากาศ แล้วค่อยๆหล่นลงไปบนผิวน้ำ อย่างนุ่มนวล โดยไม่ทำให้น้ำกระเพื่อม ใจก็ต้องวางนิ่งๆเบาๆนะจ๊ะ สบายๆถ้าเราถนัดในการกำหนดบริกรรมนิมิต แล้วก็นึกถึงภาพขึ้นมา เป็นดวงใสๆเหมือนเพชรใสๆหรือเหมือน ก้อนน้ำแข็งใสๆกระจกใสๆก็ได้นะจ๊ะ กลมรอบตัว เอาไว้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจแล้วก็ได้ หรือเราคุ้นเคยกับองค์พระ จะนึกภาพองค์พระพุทธรูปก็ได้ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ถนัดอย่างไหน เราก็เอาอย่างนั้น หรือบางท่าน คุ้นเคยกับ การไม่กำหนด ภาพบริกรรมนิมิตใดๆเลย อยากวางใจนิ่งๆนุ่มๆเฉยๆก็ได้นะจ๊ะ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง โดยบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ให้เสียงดังออกมาจากในกลางท้องของเรา อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ไม่เร็วไม่ช้าเกินไปนะจ๊ะ พอดีพอดี ที่เรารู้สึกสบาย บริกรรมภาวนาอย่างสบายสบาย อย่างนี้นะจ๊ะ ทุกครั้งที่ภาวนาก็นึกถึง ภาพบริกรรมนิมิตที่เราคุ้นเคย นึกอย่างง่ายๆนึกได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน อย่าไปเร่งรีบอย่าไปเร่งร้อนให้ใจเย็นเย็น เพราะวัตถุประสงค์เราต้องการเพียงแค่ ให้ใจของเราหยุดนิ่ง เพื่อที่จะไปเชื่อมกับศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดให้ได้ วัตถุประสงค์ของเราก็มีเพียงแค่นี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นใครคุ้นเคยแบบไหนแล้วก็เอาแบบนั้น ไปก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ประคองไปเรื่อยๆอย่างเบาๆสบายๆอย่างนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆผ่อนคลาย ใจใสๆใจเย็นๆนะจ๊ะ ให้ใจใสๆใจเย็นๆ เราจะต้องไปเชื่อมกับศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดในตัวของเราให้ได้ เพราะเป็นตำแหน่งที่สำคัญ เป็นตำแหน่งเดียวที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ที่ท่านหลุดพ้น จากกิเลสอาสวะความทุกข์ทรมานของชีวิต หรือได้บรรลุวิชาปัญญาอะไรต่างๆเหล่านั้น ท่านก็เริ่มต้นอยู่ที่ตรงนี้และอยู่ตรงนี้ที่เดียว แต่ว่าละเอียดลุ่มลึกไปเรื่อยๆบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น ด้วยใจที่หยุดที่นิ่ง ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ตรงนี้เท่านั้นนะจ๊ะ เมื่อใจหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดได้ ก็จะไปเชื่อม กับฐานที่เจ็ดจนกระทั่งใจเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน ดิ่งลงไปและธรรมดวงแรกก็บังเกิดขึ้น เป็นดวงใสๆอย่างแรกก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านี้นะจ๊ะ ตามกำลังบารมีที่ไม่เท่ากันนะ กลมรอบตัวมันดวงแก้ว ใส บริสุทธิ์ เหมือนเพชรเลยยิ่งกว่านั้นนะจ๊ะ เพชรที่เจียระไนแล้ว อย่างน้อยก็เหมือนน้ำใสๆหรือกระจกใสๆบังเกิดขึ้น ที่มาพร้อมความสุขความบริสุทธิ์ ของใจ กับความรู้แจ้ง ที่เกิดขึ้นจากการเห็นแจ้ง เมื่อเห็นธรรมดวงแรกแล้วคือดวงปฐมมรรคและดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ไม่ช้าก็เข้าถึง ไตรสรณคม ถึงพระธรรมกาย คือเห็นพระตถาคตเจ้าภายในตัว เป็นพยาน ยืนยัน ในคำกล่าว ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์คงเคยตรัสแสดงไว้ ว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นพระตถาคตเจ้า พระตถาคตเจ้าคือธรรมกาย พระองค์ยืนยันอย่างนี้นะจ๊ะ แปลว่าความเป็นพระพุทธเจ้าของพระองค์ก็คือพระธรรมกาย ที่อยู่ในกลางของพระองค์ท่านกลางกายท่าน และพระธรรมกายนี้ก็มีอยู่ในกลางกายของทุกๆคน วันใดที่เข้าถึงธรรมดวงแรกได้ ไม่ช้าก็จะเข้าถึงพระตถาคตเจ้า หรือถึงพระธรรมกายภายในได้ และวิธีการที่จะเข้าถึงคือหยุดนี่เอง ใจหยุดนิ่งนี่แหละ เป็นตัวสำเร็จ ทำให้จิตที่ไม่บริสุทธิ์ที่นิวรณ์ทั้งห้าเนี่ย ก็บริสุทธิ์ จนหลุดจากเครื่องกั้นจิตเหล่านั้น ตกศูนย์ก็ไปสู่ภายใน ได้พบเส้นทางสายกลางภายใน ที่เรียกว่าเป็นเส้นทางของพระอริยเจ้า เส้นทางไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้า และเส้นทางที่พระอริยเจ้าท่านใช้ดำเนินไปเรื่อยๆบ่มอินทรีย์ของท่าน กลั่นจิตกลั่นใจของท่านให้สะอาดให้บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น ไปเรื่อยๆเหมือนพระเดชคุณหลวงปู่ของเราท่านก็บ่มอินทรีย์หรือกลั่นจิตกลั่นใจของท่าน ก็ได้หยุดนิ่งอย่างนี้แหละ ตอนเป็นคฤหัสถ์ ความบริสุทธิ์ ไม่เพียงพอ ท่านก็เพิ่มความบริสุทธิ์ด้วยการมาบวช ออกบวชในเพศสมณะ ก็บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไป อีกชั้นหนึ่ง เมื่อบวชเป็นพระแล้วกลางพรรษาที่สิบสอง ท่านก็ บ่มอินทรีย์หนักเข้าไปอีก โดยการทิ้งชีวิตหยุดนิ่งจนกระทั่งเข้าถึงพระธรรมกาย โดยผ่านกายต่างๆบริสุทธิ์เป็นชั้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 นเข้ามาอีก กระทั่งถึงพระธรรมกาย และท่านก็หยุดนิ่งกลั่นจิตกลั่นใจให้บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไป เรื่อยๆกระทั่งมาเป็นสมภารวัดปากน้ำภาษีเจริญ ก็ไปถึงกายที่สามารถรู้เรื่องราวของพญามารได้ รู้เรื่องราวของตัวเองได้ ว่าเกิดมาทำภารกิจอะไร และก็ปราบมารได้ ความบริสุทธิ์ก็ถูกบ่มถูกกลั่นเป็นชั้น ชั้นชั้นชั้นเข้าไปเรื่อยๆอย่างนี้ แต่ตำแหน่งนั้นตำแหน่งเดียวกัน คือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ เพราะฉะนั้นตำแหน่งตรงนี้สำคัญมากนะลูกนะ โดยเฉพาะใครที่ ยังเป็นหญิงอยู่ จะให้บริสุทธิ์ได้เนี่ยเราก็ต้องหยุดใจตรงนี้เนี่ย เพราะเราบวชภายนอกไม่ได้ ต้องหยุดจนกระทั่งไปถึงพระภายใน ให้มีความบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆการมาเกิดในชาตินี้ของเราจะสมหวัง ในเส้นทางการสร้างบารมีของเรานะจ๊ะ ก็ให้ลูกทุกคน รวมใจให้ไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดดังกล่าว อย่างสบายๆนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ